ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ มื้อนี้บ่าวราญกับพาพี่พาน้องเข้าป่า เข้าป่าบ่ายเนาะมื้อนี้เนาะ
บ่บ่ายแล้ว บ่าย 3 แล้วจ้า
บ่ ครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกันวันที่ 5 เดือนกันยาปี 65 นะครับเนาะ ครับ มื้อนี้ก็มาลุ้นมาตามกันเบิ่งว่าบ่าวราญกับสาวนงสิหมานบ่ครับ เข้าป่ารอบค่ำเนาะ
ไปส่งมันให้พี่น้องแล้วเนาะ
แม่นครับ
ก็มาลองเลาะป่าเบิ่งเนาะจ้าว่าสิหมานบ่
ก็เลยมาแวะเบิ่งเนาะ
จ้า
ครับ ไปกันเลยครับ ฝนครับ
มีปอนเกียงคือบ่ผอนเพิ่นเนาะ
ไปจังใดบุ เอา
เอาขา ขา งาไม้หลาย ขาไม้น้อยแหม บ่แม่นงาไม้
ไข่อีกดอกหนึ่งครับ โอ้ย ฝนตกใส่เพิ่น ดอกเปื้อนเบิด ลงพอแล้วครับ สองดอก
บ้า สองอย่างไร
แม่นบ่
หลายดอกอยู่
ว้า
แม่น
ดอกความงามเนาะ
จ้า
นี่
ฝนก็มาแล้วบาด
ฝนลงเม็ดมาแล้วครับ
เห็ดปวกจิกนี่ขามันสิบ่ใหญ่เนาะ
แม่น ดอกเพิ่นก็
ขาสิน้อยๆ ยาว
เพิ่นก็บ่ใหญ่นำเนาะ
จ้า แต่ว่าแกงหวานหอมดีเนาะ
แซ่บคือเก่า
ร่างเกิดบ่ล่ะ
แม่น
เห็นบ่
บ่เห็น
จุ่มๆ เลยอยู่ขาบ่ล่ะ
มันเหยียบเลยบ่
สิเหยียบบ่จักหมู่เพิ่น
นี่ดอกหนึ่งเห็นบ่
เดี๋ยว เดี๋ยว กำลังโผล่เนาะ
กำลังโผล่ก็มีครับ
แต่ว่าบ่หมู่บ่ใหญ่เนาะ
แม่น อาจจะพ้อหมู่ใหญ่นี่เนาะ
จ้า เดี๋ยวสินำไปเรื่อยๆ เนาะ
เดี๋ยวเราคอยเปิดหาเบิ่ง
คันฝนบ่มาก่อนเนาะ
ฝนก็รินมาเลยครับ นี่ยังอีกอยู่
เดี๋ยว เดี๋ยว
อ๋อ
ขาอันดอกบานเพิ่นนี่ขาเพิ่นสิดึงบ่ค่อยได้เด้นี่
แม่น ขาข้างล่างเพิ่นสิอ่อนนะเนาะ
จ้า
สองจุ่มครับ รุ่นเนาะ
รุ่นนี้เนี่ยพอดีเนาะ
แม่น
โอ้ ขาใหญ่
เห็ดไข่จุ่มหนึ่งครับ ไข่จุ่มหนึ่งครับ โอ้ จุ่มความงามเลย ไข่จุ่มงามครับ
จุ่มแห้งแล้วเนาะ
โอ้ มืดมากครับ
หอมพอฝาเด้อจ้ะ
แม่นครับ อีกแล้วครับ
ฝนก็มาเด้อจ้ะพี่น้อง สิได้เมือละ คือสิได้อ้อน้อยๆ นี่ละจ้ะ ฝนก็มา คันบ่มาก็สิหาเรื่อยๆ เลยเนาะ
แม่น ฟ้ายังมืดก่อนเนาะ
หาห้องนำจ้ะ โอ้ หาไว้นะ คือหลาย
เก็บขี้เก่าเพิ่นนะ ครับ
จะเป็นคลิปหน่อยๆสั้นๆเนาะ
แม่น
ลงพ่อพี่น้องเฮาได้เบิ่งเนาะจ้ะ
พอบ่ได้คิดฮอดพี่น้องครับ
พี่
ดอกงามเลยเนาะ
จ้า เอาไม่น้อยหลายเนาะ คือสั่งฝนแท้เนาะ ฝนก็มาเพราะฝนว่ะ เอาล่ะ
เอา หัก
หักไม้น้อยหลายแฮง
มันกรอบนำดิ
จ้ะ
พอไปเรื่อยๆอยู่เนาะ
ไปเรื่อยๆอยู่ แต่ว่าฝนก็มาคือกัน
ฝนก็สิมาเรื่อยๆดิ
ทั้งฝนทั้งฟ้าเนาะ
แม่น
ขาเพิ่นหยังเนาะ เห็ดจังซั่นเนาะ
พี่น้อง
เดี๋ยวๆ ขากระหอก
โอ้ เห็ดไข่ดอกคือจุ่มใหญ่
โอ้ย ฝนก็ดังมาแฮงแล้วจ้ะ
ยังฝนจนๆมาเลยครับ ฟ้าก็ฮ้องบ่ฟ้าครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นเด้อครับ ไข่ขาวครับ
เห็ดเผิ้งขากรอบบ่
แม่น เอาได้บ่
บ่ได้ ขึ้นลาแล้ว
โอ้ คืองามเลยจ้ะเนาะ
นั่นเนาะ
แม่น
เก็บไปเรื่อยๆเนาะจ้ะ ซ้ำฮอดรถเนาะ เพราะว่าฝนเพิ่นก็เริ่มหยุดแล้วเนาะ
แม่น สาวนงนั่งเฝ้าเห็ดไข่นะครับ อ๋อ เห็ดไข่จุ่มงามครับ
เห็ดก็หายากแน่อยู่เนาะ
แม่น
แต่ว่าเห็ดปวกคันฝนบ่มาไล่เฮานี่ เฮาก็สิพอได้เล็มไปเรื่อยๆอยู่เนาะ สาวนงว่า
แม่นครับ
แต่ว่าย้านแต่ฝนเพิ่นน่ะจ้ะ ขาวมาอีกแล้ว
สาวนงพ้อเห็ดปวกอีกนะครับ
เห็ดปวกอีหยังล่ะบ่ล่ะ คือดอกใหญ่
ใส่
โอ้ย ดอกใหญ่ โอ้ย แฮง
ปานดอกไม้ครับ
เห็ดปวกอีหยังวะล่ะ
แม่นเห็ดปวกตาบ เห็ดปวกน้ำฝน
โอ้ เดี๋ยวสาวนงพิสูจน์เบิ่ง โอ้ย เอาขายาวๆบ่
ขายาว เอายาว เลิกเด้สาวนง
เลิกอยู่
เออ นั่นแหละ
เฮ็ดเล่นไปเลยว่ะ
เฮ็ดเล่นไปได้ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ
แมว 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 โอ้ย ยังบ่สุดเด้นะวะล่ะ
ขาหักจ้ะ
โอ้ย หักกะซ้ำมันตะยาวอยู่ โอ้ย มาโผดเนี่ยเด้ ได้จัก 10 ดอกเนาะ ซ้ำนี้เนาะ
แกงอิ่มหมดได้นี่ แดงอีกดอกนึงครับ แดงอีกดอกนึงครับ
โอ้ย ขาเพิ่น
ขาใหญ่ๆเลยครับ ไข่จุ่มหนึ่งครับ ครับ บรรยากาศจากหลังฝนตกแล้วครับ แกงมาอีกแล้วครับ นั่นก็สิหาโง่มาหารถแล้วครับ เพราะว่าก็ค่ำแล้ว นำหาเห็ดปวกมื้อนี้ครับ พ้อบ่หลายครับมื้อนี้ ครับ มื้อนี้ก็สิเป็นคลิปสั้นๆ เนาะครับเนาะ สาวนงก็ย่างไปพู้นอยู่คนละข้างทางกับบ่าวราญครับ ครับ ได้เวลาพาพี่พาน้องเมือบ้านนะครับ ครับ นี่ยอดเห็ดที่เฮาได้เฮาหมานมื้อนี้ครับ
เฮามาค่ำแล้วเนาะ
แม่นครับ
มาบ่าย 3 แล้วจ้า เข้าฮอดป่าเนาะ
ครับ เห็ดปวกเฮาก็ได้กินไปเด้อครับมื้อนี้
เรามายามเบิ่งเนาะ เพราะว่า
แม่น
บ่าวราญกับสาวนงไปส่งมันแล้วเนาะจ้า ก็เลย
ครับ
มันเป็นทางผ่านเนาะ มันเป็น
ครับ มาไกล
มันไกลเนาะ
มาไกลแล้วครับ
มาไกลป่าเห็ดก็เลยแวะเข้ามาเบิ่งจ้า
ครับ
ได้แกงหน่อยหนึ่งอยู่เนาะ
แม่น
มื้ออื่นจั่งว่ากันใหม่เนาะ
แม่นครับ
บ่าวราญกับสาวนงว่าสิมาแต่เช้าเนาะจ้า เพราะว่า ครับ เริ่มเห็นมีดอกจูมเพิ่นอยู่เนาะ คาดว่าเพิ่นสิออกหลายอยู่ดอกจ้า เพราะว่าพี่น้องเพิ่นก็ได้มาหลายอยู่เนาะ ครับ ผู้เพิ่นมาไต่กับเพิ่นมาแต่เช้าเนาะจ้า
แต่ว่าเพิ่นมาไต่ส่องกลางคืนเนาะ
จ้า
เพิ่นก็ได้หลายอยู่ครับ
มื้อวานเอาไปว่าสิแกง บ่ได้แกงซ้ำจ้า คายากแต่น้ำมัน เอาให้ป้าเพิ่นไปแกงเนาะ
แม่น
พิกัดของเฮามื้อนี้ก็อยู่ อบต. สร้างถ่อ อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานีเด้อจ้า พี่น้องท่านใดอยากมาก็มาได้อยู่เนาะเพราะว่าสาวนงคิดว่าก็สิพอได้เก็บได้กินอยู่ดอกจ้า
แม่นครับ แต่ว่าก็ขายย่างๆ แน่เนาะ
จ้า เฮาก็ใช้เวลาบ่โดนเนาะ เพิ่นก็ค่ำก่อนเนาะจ้า เพราะว่า
ครับ
ทางบ้านเฮาก็กลับไปฮอดบ้านค่ำเนาะ
แม่นครับ
ไกลเติบอยู่จ้า ประมาณ 80 กิโลเนาะ
ครับ
กว่าสิถึงบ้านเนาะจ้า
ครับ ก็ชื่นชอบคลิปนี้จั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวราญนำแน่ กดกระดิ่งเพื่อสิรับคลิปใหม่ๆ จากบ่าวราญครับ ครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวราญกับสาวนงก็สิลาพี่ลาน้องเมือบ้านแล้วเนาะ สาวนงเนาะ
จ้า
ก็พ้อกันคลิปใหม่ คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ไปเมือบ้านครับ